ประเด็นมีอยู่ว่า ผมอยู่ในรถ แน่นอน ถึงผมไม่อยู่ในรถ ถามว่าทำไมแกนนำเสื้อแดงบนเวทีไม่ห้ามปรามคนที่กระทำการ คุณจะให้ผมเล่าเรื่องคุณนิพนธ์ไหมครับผมอยากจะพูดต่อนะครับ
ท่านลองไปดูเนี่ย คือตำรวจ
บนเวทีเนี่ยนะครับ
พลตำรวจตรีอะไรนะครับ
บนเวทีเนี่ยนะครับบนเวทีเนี่ยนะครับแกนนำบนเวทีทุกคนมีแต่บอกว่าให้ไปล่าตัวผมที่กระทรวงมหาดไทย
เขายังพูดได้ดีเลยนะ มีอาวุธในมือสักคนไหมครับท่านประธาน มือเปล่าทั้งนั้น นี่ครับ ท่านก็บอกว่า คนที่ตายเป็นผู้ก่อการร้าย
วันนั้นนั่นพูดอะไรกับท่านก็ท่านไม่ยอมทั้งนั้นนะครับ ท่านก็ใหญ่ครับบ้านครับเมือง พวกผมก็จำเป็นครับท่านประธานครับ ก็ต้องใช้กำลังเข้าไป การใช้กำลังที่ว่านี้ก็ปฏิบัติตามหลักสากลทุกอย่างทุกประการ